안녕하세요 สวัสดี FC จุ๊บแจงวินวันนี้อยู่กับ AW8 นะทุกคน เจ้าเก่าเจ้าเดิม FC Lover สำหรับเกมนี้นะจ๊ะเพนกวินน้อยในตำนานดอกนี้โดนไป 2,400 โอเค 1,600 เป็น 4,000 อีเหี้ย เข้า scatter แล้ว งอง กรูงองค่ะ คูณไป 2 2,000 สวยงามกำไรมาแล้วที่ 4,500 นะทุกคน อ้าย แตกง่ายขนาดนี้ต้องไปจัดแล้วป้า AW8 เกมเพนกวินน้อยในตำนาน เพนกวินนะน้องไม่ใช่เป็ดนะจ๊ะ ไป ได้ตัวคูณเพิ่มมาอีกเป็น2อ้าวเฮียกูดูผิด เอ้า ดอกนี้ไม่เท่าไหร่บวกมา 7,600 ยังไงต่อคิดว่าควรพอไหม จุ๊บแจงเคยพอไหมล่ะ ไม่เคยไปต่อสิคะรออะไรอะ ไป ไป ตัว Q มาทุกคน K มาอีก สวยงาม โอ้โหเฮียไม่มาวะไอเฮียป่าน่ะ เฮ้ย แตกง่ายจัดว่ะสำหรับวันนี้นะเกมเพนกวิน แต่เหมือนกวนตีนิดนึงนะ เหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้านะ ไป กำไรเรายังมีพออยู่เว้ย ยังไปต่อได้เว้ย สู้ go เริ่มละ เริ่มกวนตีนกูละ สำหรับใครเมื่อกี้ที่มันบวกมาแล้วก็ถอนได้ถอนนะทุกคน ไป พลิกดินสู่ดาวกูอีกอะ <laughs> เมื่อกี้อุตส่าห์กำไรกูเสือกปั่นต่อสภาพ ไม่สน มันต้องมีดอกที่หนักกว่านี้ จุ๊บแจงเชื่อ กระเบื้องแตก ดอกนี้ ยังไง เนี่ยดูดิ มันเหมือนกวนตีนตลอดเวลา ไป ขอหน่อยวะ สาธุ 99 ด้วยพลังแห่งเพนกวินน้อยกลอยใจหน้าหนาวแล้วเพนกวินต้องเข้าแล้วไหม ไป อีกแค่2ตัวมันได้อยู่แล้ว สวยงาม ได้เข้าหมุนฟรีอีกแล้วจ้า AW8 ปังปุริเวเวอร์ ไป ดอกนี้800คูณ2ไป 1,600 ทุกคน กูขอสีแดงได้ไหม กูต้องการตัวหมุนเพิ่มว่ะ อีเหี้ยกูต้องการสีแดงอีสัตว์แต่ก็โอเคอยู่ 12,000 มันกลับมาแล้วค่ะ กำไรของแม่ สวยงาม ถึงไม่ได้สีแดงแต่ได้สีน้ำเงินจุกๆ แบบนี้ก็โอเค ไป โหยเหี้ยสี สีแดงไม่มา ได้มาที่กำไร 17,000 นะทุกคน สวยงามอยู่เด้อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไป ถอนได้ถอนนะทุกคน จังหวะนี้ถอนได้ถอน ไม่ไหวจะเคลียร์จุ๊บแจงขอสัก 40,000ละกันอะ 40,000เท่านั้นเดี๋ยวถอนเลย เริ่มเลย ไป สวยงามดอกนี้ 2,000 ยังไงต่อโอ้โห แต่เข้าทุกดอกเลยวะปกติเพนกวินไปเล่นที่อื่นนี่กวนตีนจัดเลยนะ อีกแค่ตัวเดียวกูขอสวยงามเข้า free spin อีกรอบ เข้า3รอบแล้วนะทุกคน <laughs> สำหรับ AW8 ในวันนี้นะ ใครที่อยากไปลองเล่นก็ไปตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคน ไป สวยงามสีแดงมาแบบที่พี่ต้องการ แต่ดอกกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก ขอดอกหนักๆลูก พี่ขอดอกหนักๆเท่านั้น ดอกเบาๆไม่ต้อง สวยงาม ขอหนักก็ได้หนัก ขอตัวคูณด้วยอีกละกัน ขอเยอะเนาะกูเนี่ย รอบนี้สีแดงมารัวๆว่ะ แต่ตัวคูณแม่งไม่ขึ้น ไป ได้ทั้งแดงได้ทั้งน้ำเงินวะ สวยงาม น้ำเงินมาอีกมา กูจะได้คูณ3โอ้โห คูณ2แบบนี้ก็จุกไปสิขา 14,000แล้วทุกคน ตอนนี้กำไรมาที่ 20,000แล้วนะ ทั้งหมดอะ ไป อ้าวอีเหี้ย อย่า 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 อย่าว่าวยาว อย่าว้าวยาว โอเค ดอกสุดท้ายดอกนี้ ได้มาอีก คูณ3นาทีชีวิตดอกนี้ยังไง ยังไปต่อได้เว้ย 22,000โอเค กูขอสีแดงอีกได้ไหม ไอ้เหี้ย ทำไมค้างอะ โอเค กูขอสีแดงมา จะได้ให้กูได้หมุนอีกรอบนึง เผื่อไม่ได้ กูขอค่ะ โอเค มันไม่ให้ว่ะ แต่ก็กำไรจุกเด้อค่ะ โหเกือบ 40,000 เกือบ <laughs> 40,000 เกือบได้ถอนแล้ว เอาเป็นว่าถอนเลยดีกว่าอีเหี้ยเดี๋ยวยาว ถอนเนาะ โอเค ถอน ไปถอนก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยจ้ะ AW8 ลิงก์ใต้คลิปเด้อค่ะ ไปตามเด้อ